สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยอยู่กับผมเอง ETONO หนึ่งสี่สี่สาม วันนี้เราอยู่ในเกม Free Fire นะครับผม ที่เรามาเล่นเกมนี้เนี่ย เพราะมีอัปเดตใหม่นะครับ เป็นอัปเดต
Good boy.
ยมทูต ใช่ไหม ใช่ ราตรีอลเวงนะครับผม ซึ่งเป็นอัปเดตใหม่ล่าสุดเลย จะมีสกิลอยู่ ห้า สกิลที่เพิ่มเข้ามาก็คือ ยมทูต จะทำให้เมื่อเราล้มศัตรูเนี่ย จะทำให้แบบศัตรูตายทันที แต่จะหิวเลือดของเรานะ สิ่งที่สองผู้อัญเชิญ อันนี้ผมยังไม่เคยลองนะ แต่เท่าที่อ่านก็เมื่อเราเข้าใกล้กล่อง อ่า เข้าตรงที่เพื่อนตายเนี่ย หรือ หรือแท็บเล็ตเจ้าปัญหา เราจะได้ เอ้ย เราจะชุบชีวิตเพื่อนขึ้นมานะครับ และสร้างไอเทมอะไรนี้ไม่รู้นะ ต้องไปลองดู แต่ผมยังไม่ลอง ผู้ติดตามวันนี้ เมื่อ เมื่อหลอดพลังงานเต็ม มันเราจะวิ่งไวขึ้น และจะ อ่า บอกทิศทางของศัตรูนะครับ ของคนที่แบบเลือดต่ำที่สุดในแมตช์นั้น ที่อยู่ใกล้เคียงนะ อันที่สี่ หลอกหลอน เมื่อ เมื่อโจมตีหรือถูกโจมตี จะมาเป้าหมายและทำให้ศัตรูวิ่งช้าลงนะครับ ต่อไป อันที่ห้า นักสะสมของเก่า อันนี้ผมยังไม่เคยลองเพราะว่าได้อยู่ในโหมดทั่วไป กำจัดศัตรูเพื่อเผยอาวุธพิเศษ ใกล้กล่องสิ้นใจของพวกเขาก็น่าจะฆ่าแล้วได้พวกไอเทมอะไรอย่างนี้มา อันนี้ก็จะเป็นของนะ ทำไปก็จะได้ชุดได้อะไรนะครับ เป็นของอีเวนต์เขา แล้วก็มาอย่ามาลืมล็อกอินนะ วันที่ ยี่สิบ เดือนเก้านะ ได้ สามสิบ ได้ให้เราเต็มง่ายขึ้น อ่า แล้วก็พวกนี้แหละ มันไม่ค่อยมีอะไรหรอก ของแจกของเช่าบัตรอันนี้นะครับผม ตู้ก็ ตู้ก็ปกติ อ่ะ วันนี้เราจะมาลองสามสกิลนี้ก่อนนะ ยมทูต ผู้ติดตาม แล้วก็หลอกหลอนนะครับผม ส่วนสกิลเนี่ย ก็จัดตามใจชอบ แต่ผมจะจัดทัศยะนะ จะได้แบบเข้าชาร์จไว ยิงแบบยิงล้ม แล้วก็พุ่งหลบอะไรได้ไวนะครับ อันนี้ก็ฟอร์ดนะ คอมโบกับทัศยะเลย เด้งเลือด โจตาก็เอาไปคอมโบกับสกิลใหม่นะ ยมทูต อันนี้นั่นเอง เด้งเลือดแรง อันนี้โจเซฟ โจเซฟเอาไปกันแบบพวกโมโคกับสกิลอย่างเงี้ย หลอกหลอนอะไรอย่างเงี้ย มันวิ่งช้ามามันก่อกวนเรา อ่ะ ส่วนสัตว์เลี้ยงก็แรคคูนไปแล้วลดคม เอ่อ ลดคูลดาวน์ทัศยะ ส่วนไอเทมเสริมเอาอะไรไปก็ได้แล้วแต่ผมเอาออกเกาะนะครับ เพราะว่าผมไม่ได้ส่วนใหญ่คนเขาจะเอากระเป๋าไปกับตาล่า เพราะว่า อืม ผมไม่อยากแบบเรียกอะไรไม่ได้ใช้วอลเยอะ แล้วก็ อันนี้ก็ผมก็คิวไม่ได้บ่อยแล้วมันอันนี้น่าจะเหมาะกับ snipe มากกว่า อันนี้เหมาะกับสายแบบชาร์จอะไรเงี้ย ประหยัดตังค์เออ ไป เราลุยกันอยู่เราลุยกันที่หนึ่งร้อยหกสิบสองดาวนะครับผม let's go มานะครับ let's go ไม่ทำเป็นเน็ตแดงแป๊ดเลย อ่ะ เริ่มที่สกิลยมทูตก่อนเลย
Quiet, please. I need to focus.
สกิลก็จะเอาเป็นซองพกแล้วกัน เราเข้าชาร์จนะ แหลกๆนะเพราะว่าผมอัดคลิปไปด้วย แล้วก็เปิด hotspot ไปด้วยนะ มันเลยแหลกๆผมยิงไม่โดนเลย อุ้ย อะไรเนี่ย โอ้โห ไม่ตาย ไม่ตายได้ไง เห็นไหมครับเมื่อกี้ เรายิงดาวแล้วมันฆ่าทันทีแต่คือไม่ได้ซ้ำนะ อันนี้น่าจะเหมาะกับระยะไกลที่เราแบบ ไม่ได้แบบฆ่าคน มันเหมาะทั้งไกลทั้งใกล้เลย แบบถ้าสายชาร์จอย่างเงี้ยยิงดาวแล้วมันก็จะฆ่าให้ แล้วก็เขาก็จะได้แบบไฟท์ได้นานขึ้น สายไกลก็สไนไม่ต้องซ้ำเอ๊ะแต่ส่วนใหญ่สไนน่าจะแบบใช้ อ่า ไอ้นั่นเอา ไอ้หัวโล้นอะมันชื่ออะไรวะ ผมลืมละโอ้ย โอ้ย ระวังนะ อันตรายนะ อุ้ยดาวคู่นะทุกคน นี่ไงนะมันเนี่ยหนึ่งสองสามแปะ เอ้า มันชุบก่อน เนี่ยฮะ ถ้าถ้าชุบผลมันจะหายไปเลย ถือว่าสกิลเนี่ยเมื่อกี้ ถ้าชุบทัน ถ้าเรามาดึงเพื่อนทันมันก็จะหายแบบ เออ ดีอ่ะ อ่า คือจะบอกว่าเราสามารถเปลี่ยนได้เลยนะ ไม่ ไม่ต้องกลัวแบบว่าเลือกผิดแล้วจะเป็นนี่ แต่ถ้าถามว่าถ้าผมจะรีวิวสามสกิลทำไมผมไม่เปลี่ยนทีเดียว ผมจะไปเล่นให้มันเหมือนแต่ละเซตที่ผมคิดไว้ ไป พาราฟอสนะ อื้อหือ ปืนเบาจัด พาราฟอสได้แค่นี้เหรอ มีตัวบ้าน บ้านแอลนะ แตกกันหมด
First blood.
ตายกันให้หมด เย่แล้วครับทุกคน มันไม่ตายอ่ะ ดาวนะ โอ้ยจะตาย โอ้ย เอื้อโอ้โห ปืนแหลกด้วย โอ้โห ปืนสองเม็ดแตกนะนี่คนเนิร์ฟนะเกม โหดเกิด โหดจัดอะ ดูดิ
Blood.
ร้อย ร้อย โอ้โห ปืน พอเถอะ ถ้าปืนพี่จะแรงขนาดนี้หรือว่าดีอยู่ อ่ะ ต่อไปเป็นสาย เป็นของผู้ติดตามก็คือวิ่งเร็วซองซิ่งนั่นเอง ก็คือที่พวกเมื่อกี้มันเล่นน่ะ เออ โควต้า เคนลี่อยู่ไหน เคนลี่ แล้วก็ แครีน วิ่งไวแค่นี้ก็พอแล้ว แล้วก็เอาเป็นฮายาโตะไปแล้วกัน แล้วก็เอาเป็นกระเป๋าไป เออ ดีดี สรุปเล่นไม่ชนะสักเกมหน่อย
This isn't gonna be a snowball fight.
อ่ะ ตัวผู้ติดตาม นี่ ถ้าเลือดน้อยยิงแรง ไม่ใช่ยิงแรง จะวิ่งไว ถ้าฝั่งนู้นเลือดน้อยอะ <coughs> อุ้ย แรงเดือดท็อปประเทศเลยเหรอ โหดจัดประเทศลาวนะ ชิล เนี่ยเขาตาแฉะมาเขาเป็นอะไรกัน อุดาวคู่นะ เนี่ยเนี่ยมันจะเห็นมาร์กอย่างเงี้ยโคตรโคตรโกงอ่ะ ตัวเดียวตัวเดียว อยู่นู้นอยู่ โอ้ยโอ้ย นี่ไงเพื่อนเอาให้ แหลกมาก เพราะอัดคลิปไปเล่นไป ทำไงดี ให้ผมเล่นไม่ตึงก็ เออ แหลกนั่นแหละ
I kinda snowstormed you.
อุ้ย เอาจริงมีตังค์ซื้อลูกซองแต่ไม่อยากแจกเพราะด่านมันใกล้มาก จริง skill นี้ก็ดีนะเนี่ยทำเป็นเล่นนะเนี่ย เนี่ยแค่นี้ก็ mark ให้แล้วนะ ดูนะ mark ปะ นี่ไง มันกลับถิ่นฐานแล้ว โอ้ย โอ้ยโอ้ย ยังไม่เห็นมันเดินมาเลย ไหน เนี่ย มัน mark ให้เลยแบบใครเลือดน้อยก็ mark แล้ว mark ไกลจัด เนี่ย โคตรโกง mark ให้ไม่รู้ใครเห็นบ้างนะน่าจะตัวเองเห็น
Need equipment.
บอกเมื่อหลอดเต็ม มันน่าจะเป็น passive ติดตัวเลยนะ ต้องยิงคนเลือดลดก่อน ดีนะ mark กันนะ ผมโดนอะไรวะ มาจากไหนเนี่ย ดาวคู่นะ ถูกปืนมันแรงจัดยิงเกาะผมแตกเลยเนี่ย มันมาแล้วมาแล้ว เออ เพื่อนเพื่อนเพื่อน เออ เกือบตายนะ โดนไอ้นี่เล่นอย่ามาทูดเล่น ดูมันวิ่งดิ แหลกอะ ไปแล้วนะ เกือบตายแบบมันแหลกอะเกือบตายห่าเลยเนี่ย ถือว่า skill ค่อนข้างโกงนะคือมันเปิดเรื่อยๆคือเราวิ่งไวตลอดอะเออดีดีดีเลิศอะ บอกกับซองซิ่งแนะนำเลย อ่านเกมศัตรูได้ง่ายมาก ตาแฉะบอกเลย อย่าไปหยอง เฮ้ยใครอยู่ข้างบนอะ ทำอะไรของมันวะ โอ้โหดาวคู่เนี่ยผมยิงสองปีไม่แตกวะเกมอะไรเนี่ย เพื่อนเพื่อนมาหน่อยเพื่อนชุบหน่อยเพื่อนเพื่อนไม่ชุบเลยเพื่อนไม่เอาอย่างเดียวเลย ชนะแล้วนะเกมนี้สุดยอดเลยนะครับ skill แม่งดีจัดแนะนำให้เล่นนะ ต่อไปเป็น skill สุดท้ายของวันนี้นะ skill หลอกหลอนนะครับอ่า เมื่อโจมตีศัตรูทำเครื่องหมายและทำให้ศัตรูช้าลงนะผมว่า skill เนี้ยเหมาะกับเซตนี้ที่สุดเซตไหนรู้ไหมเซตนี้เลย ติดตามศัตรูและทำให้เครื่องหมายช้าลงนี่แมงมุม ติดตามต้องหน้าที่ของใครโมโค กับของใคร ของ ชิโร่ เพื่อนร่วมทีมเห็น mark ด้วยนะถือถือว่าดีเลย และสุดท้ายคืออะไร แมงมุมไม่ใช่แมงมุมดิ ออโทนะคือปั่นจัดๆนะ skill นี้ผมว่า ต้องไม่ลองไม่รู้นะ พลังเอ่อของเสริมผมเอา นี่ไปเลยกันอ่ะเปิดเทปเปิดจุดเปิดโอ้โห โคตรเด็ดฝนตกนะทุกคนถ้าได้ยินเสียงฝนก็ขออภัยนะ มา มาถึงของ skill สุดท้ายหลอกหลอนโอ้โห ชอบจริงๆ ไม่มีคนเอายมทูตมาแล้วเราไม่ต้องกังวลเอ๊ะมันมันเปลี่ยนได้นะ ต้องใจเย็นมันมีแต่คนในนี่ ไม่มี เอ็ม ห้าร้อย ผมไม่ค่อยชอบเล่น เอ็ม ห้าร้อย ไม่เป็น ติดตามเลยนะ ทำไมมันพายุหลังคา
Enemy here.
เอาดิ เพื่อนเพื่อนเจน ใครเข้าหลังเนี่ยไม่รู้ โอ้โหยิงไม่โดนเลย
Kill.
ไม่เป็นไรถือว่าเราก็ตอดตอดตอดได้อยู่ มันทำให้ศัตรูวิ่งช้าลงแล้วก็มาร์คศัตรูดีอ่ะ <coughs> ผมเอาเปิดจุดมาจัดคือมันยิงผมก็เปิดจุดเปิดจุดคือคือ support เพื่อนอย่างดี เอางี้ดีกว่า โคตรโคตรจะเลือนอะเซตเนี้ย ทำไมอันแรกมันดูไม่ค่อย work มันก็แค่ยิงแล้วก็เพิ่มเลือดเดี๋ยวผมเล่นกาก โอ้ my god อุ้ย ลูกลูกน้อยหนามา โยกโยกโยกหัวโยก
First blood.
มันน่าจะเปิด map ให้เพื่อนนะแล้วผมยิงล้มเมื่อกี้มันไม่เปิดให้เหรอ อ๋อโทรมาเลยด้วย โอ้ย เจ็บ ปีนไปไหนไม่ได้เลย ยอด ตรงไหนดาวอ่ะ
Double kill.
เออ มันหูเยอะแท้วะเพื่อนเอาให้นะโดนโดนแมงมุมผมนะโดนแมงมุมผล เฮ้ยมึงเห็นไหมนะเฮ้ย นี่ไงเพื่อนไม่วิ่งไวจัด เฮ้ยเนี่ยปืนมันแรงนะทุกคนจริงๆต้อง nerf นะปืนเนี้ย
Double kill.
ที่ไม่โอเคนะรู้เด้งเลือดโหดนี่ไง ก็เด้งเลือดยี่สิบหน่วยต่อวิก็น่าจะประมาณสามวิห้าวินะไอยมทูตเนี่ย ผมว่าสู้ skill ไอ้นี่ไม่ได้ว่ะหมาป่าเดียวดายอ่ะ มันโหดเกิน มันวิ่งมาคือมันล่า นักล่า เฮ้ย
Triple kill.
มันรู้ได้ยังไงวะ โดนนะโดนนะ เดี๋ยวมันพายุหลังคา มันมาแน่ เพื่อนหลานทำไมเยอะ
First blood.
โอ้ยแหลกมาก โอ้โหโดนล้านอย่างเงี้ยคือไม่ได้คิวเลยกู
Double kill.
โอ้โดนล้านสองคิวเลยนะเนี่ยไม่โอเคนะเนี่ย เพื่อนกูโฟกัสการเล่นกูไม่ได้รีวิว skill เลย ผมโฟกัสแต่การเล่นไม่ได้ไม่ได้รีวิว skill เลย เลิศอะนะ ไม่โดนเลยเหรอเอ้ยโดนแมงมุมนะ นี่ไงนี่ไง mark ให้เนี่ยสีม่วงเห็นปะ ขอบ้างเถอะ ไม่ได้คิวเลยอะ แล้วข้างหลังเข้ามาจากไหนเนี่ยเฮ้ย สักหน่อยเหรอ วิธีผมแย่ว่ะ ไม่เป็นไรคนนี้โหด โหดไหมล่ะ วิ่งไม่ดูเลยไม่หิวของ เลยไม่หิวของอ่ะ โอ้แล้วไปเวกเตอร์ลูก อย่าให้ผมจับนะเวกเตอร์เล่นคอร์ดดีกว่าก็ mark อันนี้ก็ใช้แทนโมโคได้แค่วิเดียวเอ้ยใช้ได้ครั้งครั้งเดียวมัน cooldown นานอยู่ โมโคดีกว่า แต่มันลดไอ้นี่ ผมลืมใส่เนี่ย เป็นไงล่ะเป็นปืนคอร์ดกูเลย
First blood.
โดนแมงมุมขยุ้มหลังคาโดนปืนขอดกู
Double kill.
เอาไงอะ เอาปะล่ะ โดนนะ โอ้โห เวกเตอร์แรงเกินไม่ไหว สองหนึ่งชนะอยู่แล้ว ชิว ชิวเหรอ อะไรคือเล่นเวกเตอร์คนละกระบอกฮะ นี่ไงจัดให้ กระหนังกระหนุ่มด้วย เย้ ชนะแล้วนะครับโอเควันนี้ในคลิปนี้เราจบกันที่เท่าไหร่ ได้มาสองดาวนะ <laughs> เลิศอ่ะ ก็ อ่า skill สามอัปเดตใหม่ก็มีนี่นะครับแบบ skill สาม skill ก็อยู่ในโหมด สี่ วี สี่ นะอีกสอง skill น่าจะไปอยู่ในโหมดทั่วไปนะ โหมดทั่วไปน่าจะเจอห้า skill เลยแต่ สี่ วี สี่ เข้ามาแค่สามนะโอเคเดี๋ยว รอบหน้าเนี่ยเราจะมา เล่น ของอัญเชิญแล้วก็นักสะสมของเก่านะโอเค สำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe นะครับ กดแชร์ด้วยนะ ผมจะได้มีกำลังใจทำคลิปต่อไปนะครับผม ขอบคุณครับผม บ๊ายบาย
Don't believe Shiro. When it comes to the Garcias, I'm the good boy.